สวัสดีครับผู้รักการปั่นจักรยานทุกท่านนะครับ วันนี้ชมรมอุบลรักษ์ธนบุรีนะครับ พากันมาออกรอบนะครับเสือภูเขาปั่นเข้าป่านะครับ ชื่อทริปว่าปล่อยป้ากับหลานเข้าป่านะครับ วันนี้เรามีแท็ก ภูเขา อยู่ข้างๆโรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรีนะฮะ รังสรรค์ไว้โดยทีมอานนท์นะฮะพี่มุ้ยวิทยาจันทราม เป็นแท็กเสือภูเขาไม่ยากไม่ง่ายนะครับ รอบละ12 กว่าๆนะ13 กิโลนะครับ พอเลยหน้าโรงพยาบาลวัฒนบุรีลงมา ขึ้นสะพานมาลงสะพานมาก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เป็นทางที่เลาะ ระหว่างราชธานีอโศกแล้วก็ค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับ นะฮะอันนี้เราก็เอาบรรยากาศ วิดีโอนะฮะมาให้ดู นะครับว่า เป็นยังไงนะฮะ เผื่อมีท่านผู้ใดสนใจนะครับ จะมาเยี่ยม มาเยือน อยากจะปั่นเสือภูเขาแบบสบายๆนะครับ ก็สามารถมาปั่นที่สนามนี้ได้นะครับ เอาละฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังไล่ ตามกลุ่ม อุบลรักษ์ธนบุรีนะฮะมานะครับนี่เป็นปั่นรอบที่2นะฮะ ปั่นรอบที่2แล้วนะครับ ก็เก็บภาพวิดีโอ จะได้เห็นบรรยากาศนะครับ การปั่น บรรยากาศแทร็กรอบๆนะฮะ ธรรมชาตินะครับนะละเลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายผ่านทุ่งนาแล้วครับ แล้วก็จะไป ตัดเข้า หลังค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับ ทีนี้ก็ทางนี่ก็ ปั่นสบายขึ้นเยอะนะครับ แต่ก่อนนี่ ยังไม่เกรดนี่โอ้โห ก็ขรุขระใช้ได้ ตอนนี้ก็ มีการเกรด ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็จะปั่นง่ายขึ้นนิดนึง แต่เดี๋ยวฝนตกมาก็น่าจะเละเหมือนเดิม นะฮะเอาละครับ เอาละครับพี่ๆบก.เราก็ แอบมาตั้งท่าถ่ายรูปที่นี่เองนะฮะ เอาละครับ เราก็ ปั่น ล้อๆกันไปนะฮะ ความเร็วก็ประมาณ16 17ปั่นแบบล้อๆหาทักษะเสือภูเขา ชมธรรมชาติไปด้วยนะครับ เอาละวันนี้ก็มี พนักงานอนุรักษ์ชลบุรีแล้วก็ชมรม ประมาณเกือบ10ท่านได้นะครับ เป็นไงป้าอุ ป้าอุชิวไหมป้าอุ ป้าอุนี้ชิวแล้วป้าอุเรา แบบเจอทรายนี่พลิ้วเลยนะป้าอุ แล้วค่ะ นี่เราเห็น ไล่ตามกลุ่มไปนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่ speed ได้ พอสมควร เราเห็นหลัง น้องตุ่มไวๆนะครับ เอาขึ้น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  เอา วิดีโอ สู้ตาย สู้แค่ตายนะฮะ เอาแล้วฮะ ตอนนี้นำหน้าโดยพี่น็อตนะฮะ พี่น็อตหัวหน้าเภสัช แล้วตามหลังด้วยพี่ส้ม แล้วก็พี่ติ๊กเลขานะฮะ แล้วก็พี่ท็อป โอเค โอ้โห ช่วงนี้ความเร็วขึ้นไป23นะครับ โอ้โห ตอนนี้มาละทักษะมาละ ทักษะมาใจมา แรงก็มี นะระวังเลยนะ เอาละครับ ขวาขวา ได้บรรยากาศไหมฮะ ใจ ทุกท่านเห็นบรรยากาศ ของใกล้ตัวนะฮะ เราไปหาอื่นไกล แต่เรามีของดีๆเยอะ ได้สุขภาพได้ สุขภาพแล้วก็ได้บรรยากาศความสุข ตามอัตภาพของเรานะฮะ ขอให้มีจักรยาน คันเก่งสักตัวหนึ่งแล้วก็ กวนดีๆสักกวนทำกวนก็ได้ แล้วก็ปั่นกันไป คุยกันไป นะฮะปั่นเสร็จแล้วก็ สังสรรค์กินน้ำกินข้าวเล็กน้อย นะครับ เอาละครับตอนนี้ถึงนอนหน่อยละ จัดกันไปอัดกันไป เอา โอ้ โอเค ผ่านเนินละ ต่อไปก็จะ ล้อลงไปที่ ทุ่งนาละ โอ้ เอาละครับ เดี๋ยว ตัดผ่านช็อตทุ่งนาไปแล้ว คงต้องปิดช็อตวิดีโอ สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าข้างในนั่นเป็นป่า มันจะดู รกนิดหนึ่งอาจจะมีการล้มได้นะครับ ผมขออนุญาตเดี๋ยว หมดเขตแนวทุ่งนานี่ก็สวัสดีครับคุณลุง ยังมีการทำนา อยู่บ้างนะทำเก็บไว้กินเองนะครับ เพราะว่าน้ำแถวนี้ก็ ใกล้แม่น้ำมูลนะครับ เอาละครับผมนายแพทย์ Chaweng Likkasit ประธานชมรมโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ รายงานจากแทร็ก เลาะหลังค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับ ปิดช็อตแรกไปแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ โหปั่นกันเร็วเฮ้ย ออกทางแล้ว ตรงข้ามทางไปเลย ระวังรถด้วย ตรงไปเลย